ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ ไปตัดไม้เผาถ่านกันนะครับ ครับ ว่าแล้วก็ไปกันเลยนะครับ บ่ไกลนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านครับ มาฮอดหน้างานแล้วนะครับ มื้อนี้ผมใส่เลื่อย STIHL นะครับ รุ่น MS 180นะครับ ขั้นตอนแรกก็ เติมน้ำมันเลี้ยงโซ่ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าบ่เติมนี่เวลาเราตัดไม้นี่มันโซ่ร้อนแล้วว่าบาเลื่อยเรามัน เสียหายครับ อันนี้ช่วย เรื่องโซ่ เวลาเราตัดครับ แล้วก็บาเลื่อยเรา สิได้ ยืดอายุการใช้งานครับ ต่อมาก็เติมน้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับ เป็น95สำหรับน้ำมัน95นี้เราก็เติม น้ำมันออโตลูป2ที่เข้าไปนะครับตามมาตรฐาน ที่ว่า ข้อมูลตาม เลื่อยรุ่นนี้ใส่กันนะครับ เพราะว่าถ้าบ่เติม2ที่หรือว่าลืมนี่สิอาจเฮ็ดให้ลูกสูบติดหรือว่าเสียหายได้นะครับ ครับ ไม้ที่ผมตัดนั่นใหญ่นะครับเป็นไม้มะขาม เนื้อแข็งนะครับ เลื่อยแห้งดีครับ STIHL MS 180ตัวนี้ ใช้งานดีครับ ตอบสนองความ ต้องการหรือว่าการหน้างานเราสบายมากครับ บ่มีปัญหาเรื่องจุกจิกกวนใจนะครับ ใส่ดีครับ ผม มักหลายครับนี่ รุ่นนี้ ตัดโอ้ยแน่นอนขนาดครับกำลังนี่ สุดยอดนะครับ รู้สึกว่า ฟ้าก็มืดครึ้มมานะครับฝนสิตกทำท่า คือสิตัดไม้บ่ทันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังบรรยากาศฝนตกนะครับ ตกแห้งขนาดเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ เป็นคลิปตัดไม้ เผาถ่านนะครับ สำหรับคลิปหน้าก็เอาไว้กันพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ